แบบนี้แบบนี้ไขว้กันธรรมดาใครทำได้ก็แสดงว่าไหล่โอเค ไม่ติดมาก พวกนี้มันจะยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าอกตรงนี้ด้วย ก็จะช่วยที่ แล้วก็ใช้ตรงสะบักขยับมากๆนะครับอย่างนี้ บางคนจะได้ยินเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักที่บริเวณสะบักด้วยนะ เคยมีอาการปวดที่บริเวณสะบักทางด้านในบ้างไหมครับหรืออีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าโรคสะบักจมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดที่สะบักด้านในด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆอาการปวดสะบักด้านในคือบริเวณนี้นะครับปวดทางด้านในใกล้จากกระดูกสันหลังมาที่ขอบสะบักมักจะมีอาการปวดจากกล้ามเนื้อที่บริเวณตรงนี้มันเกิดการตึงเป็นลำ วิธีการง่ายๆเราจะยืดแก้อาการกันครับเดี๋ยวก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้นิดนึงครับชมจากที่ไหนนะครับ เอฟ ซี ของเราสัญญาณชัดไหมถ้าชัดแล้วเราจะได้เริ่มกันนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งเข้ามาได้เราจะได้ปรับให้มันชัดแล้วเราจะเริ่มทีเดียวเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับจริงๆโรคนี้นะครับก็คือปัญหามาจากการที่เราแบบนั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานแล้วกล้ามเนื้ออยู่ในท่าถูกยืดยืดค้างกล้ามเนื้อที่ถูกยืดค้างเป็นเวลานานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกร็งเป็นลำนะครับพอมันเกร็งเป็นลำลำเนี้ยถ้าเผื่อว่ามันใหญ่มากมันจะทำให้เลือดไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงติดก้อนนี้ได้แล้วมันก็จะเกิดอาการปวดได้ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปกระตุ้นไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยแต่ถ้ามันไม่มีไม่ขาดเลือดไม่อะไรเราไปกดนะมันจะรู้สึกปวดร้าวไปตามแขนอย่างเงี้ยพวกนี้เราจะสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาของกล้ามเนื้ออักเสบที่บริเวณนี้ครับแต่วิธีการเนี่ยเราจะทำการยืดคลายกล้ามเนื้อเพื่อให้ก้อนตัวนี้มันออกจากตัวสะบักเรานะครับหรือว่า ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกเอ็นเข้าเกลี้ยงนะตัวนี้ จะเจอเยอะมากคนไข้เป็นกันบ่อยมากเวลาปวดมากๆแค่หายใจก็หายใจไม่อิ่มหรือหายใจบางครั้งก็รู้สึกว่าเจ็บแล้วอะไรแบบนี้ครับ หรืออีกโรคหนึ่งถ้าแพทย์แผนไทยเราจะเรียกเป็นสะบักจมใช่ไหมฮะพวกนี้อ่ะเป็นยังไงพอได้ไหมได้เนาะโอเคผมจะสอนท่าแบบง่ายๆจากท่านั่งอย่างนี้แหละฮะลองนั่งกับพื้น นะครับวิธีการอย่างแรกที่อยากให้ทำเลยก็คือพยายามนั่งหลังตรงแล้วยืดหน้าอกขึ้นในลักษณะนี้นะนะหลังตรงยืดหน้าอกปกติเรายืดเราเรานั่งแบบนี้ถูกไหม เราจะนั่งไหล่ห่ออย่างนี้แล้วก็อยู่ให้ฝึกก่อนจะทำเลยก็คือหลังตรงขึ้นมามือวางนี้นะครับหลังตรงฟึบอกนะครับแอนอกขึ้นยืดอกนะแล้วก็คอตรงๆอันนี้คือการออกกำลังกายเนาะถ้าเป็นไปได้จริงๆเราก็อยากจะให้คนเรานั่งท่านี้ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเราค่อยๆฝึกไปนะครับ ยืดอกครับแล้วก็พยายามเกร็งสะบักหมุนสะบักไปข้างหลังในลักษณะนี้หมุนไหล่นะแล้วก็ใช้ตรงสะบักขยับมากๆนะครับอย่างนี้ บางคนจะได้ยินเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักที่บริเวณสะบักด้วยนะ อย่างนี้นะครับ ได้ไหม สิบครั้งนะครับเป็นหนึ่งเซตทำสัก สองสาม เซตนะ ผมได้ยินเสียงดังมากเลยถ้าใครได้ยินเสียงไหล่ผมนะ แบบนี้ นะครับดูนะ อ่ะดูใหม่ แบบนี้นะ ยกไหล่ขึ้นแล้วหมุนเป็นวงกลมนะครับพอได้ไหม แบบนี้ แล้วก็พักครบสิบครั้งก็พักก่อนแล้วก็เอาใหม่ ได้ไหมครับ มันจะดังดีมากเลยตรงนี้ นะ ให้หายใจเข้าไปด้วยนะฝึกหายใจเข้าลึก แล้วก็หายใจออกช้าๆเข้า ออกช้าๆเข้า ออกช้าๆแบบนี้นะครับนี่คือท่าที่หนึ่งพอได้ไหมครับผมจะสอนสั้นๆจะได้เอาไปใช้ง่ายๆเนาะต่อไปท่าที่สองให้ทำงี้นะครับ ใช้มือนะ ค่อยๆเหยียดมือออกไปข้างหน้าในลักษณะนี้แล้ว ดันตัวฟืบ ก้มยืดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค้างไว้ นับหนึ่งถึงห้า แล้วก็กลับมา หายใจเข้าทำสัก สามถึงห้ารอบนะครับเหยียดออก แบบนี้ สอง แล้วก็เหยียดออก แบบนี้นะครับมันจะตึงที่บริเวณนี้เลยนะ ออก เวลาเหยียดให้สุดหายใจออกยาว กลับมาหายใจเข้าลึก โอเคไหมครับพอได้เนาะหายใจออก อ่ะ สองท่านะได้ไหมพอได้ไหม มีใครทำแล้วบอกด้วยนะครับทำตามแล้วบอกด้วยนะวิธีการใช้มือข้างนี้มือนึงกดบ่าไว้อย่างนี้ ไอ้ปุกกดบ่านะกดเข่า <laughs> โอเคตัวตรงๆนะครับ ไม่เอื้อมไปข้างหน้าในลักษณะนี้เนาะเอื้อมข้ามศีรษะมาเลยนะจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ ตึงไหมฮะ hand behind back ไปด้านหลังเลยนะอย่างนี้เลยนะ ยืดกล้ามเนื้อให้มากที่สุดนะครับ ฟืบไอ้นี่แค่กดกดไว้อย่าให้ขยับค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า แล้วกลับมา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แบบนี้นะครับสำหรับข้างขวา อ่ะกลับมาเข้า หายใจออก ไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ กี่ท่าแล้ว บอกด้วยนะผมจะลืมหายใจมากๆแล้วเบลอ <laughs> เปลี่ยนข้างบ้างมือนี้สลับจับไหล่ จับเข่าข้างนี้นะครับมือนี้ มาข้างหลัง อุ้ยดัง <laughs> ได้ยินเสียงไหม ได้ยินนะ ไม่รู้เข้าไมค์หรือเปล่านะครับเสียงเสียงเป็นลักษณะของ manipulate นะเหมือนจัดกระดูกนะนี่คือการจัดกระดูกด้วยตัวเองอย่างหนึ่งนะ โอเคไหมทำช้าๆนะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว ในลักษณะแบบนี้ นะครับอยากให้ตึงมากขึ้นหันหน้าไปด้านตรงข้ามแล้วบิดมากขึ้น โอเคแบบนี้นะครับกดขาไว้ปึ๊บ ยืดลำตัวเอียงตัวมากๆค้างไว้ กี่ท่าละ กี่ท่าแล้วครับพอได้ไหมพอได้ไหมนะครับต่อไป นี้ใช้ตัวนี้แล้วนะฮะใช้ตัวนี้แล้วนะก็จะค่อยขาขึ้นมาในลักษณะนี้นั่งแบบนี้นะโอเคนะครับใช้ศอกนะ ดันเข้าไปที่เข่าแล้วก็มือมาจับข้างหลังแบบนี้เลยแล้วก็บิดลำตัว จะยืดที่บริเวณทางด้านหลังส่วนบน พอได้ไหม ปึ๊บ เอาใหม่นะให้ดูนะสมมุติผมจะยืด ยืดฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมก็จะเอาขานะขาขวานะไขว้มาพาดเข่าทางด้านนี้มือนะจับตรงนี้อีกมือนึงมาจับทางด้านหลังแล้วก็บิดลำตัว ค้างไว้หายใจออกยาวๆค้างไว้ประมาณสักห้าวิสิบวิ แล้วกลับมา หายใจเข้าลึกเอาใหม่นะครับแล้วทำใหม่ ปึ๊บบิดลำตัวสามเซตนะครับ ใครตึงมากหน่อยก็ห้าเซตก็ได้ ปิดไปเรื่อยๆเลยปิดอย่างนี้ พอได้ไหมลองดูอีกข้างอีกข้างทำไงคล้ายๆกันเลยนะครับ แบบนี้เนาะสมมุติว่าเราจะยืดฝั่งไหนฮะเราจะยืดฝั่งไหนยืดฝั่งขวานะเราเอาขาข้างซ้ายมาไขว้ แขนขวาศอกขวาอย่างนี้นะครับแล้วมือข้างซ้าย จับไปข้างหลังแล้วบิดลำตัวข้างนี้ผมจะไปได้น้อยกว่าข้างขวาเราจะสังเกตได้ หายใจออก เวลาที่เราหายใจออกเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะคลายแล้วเราจะยืดได้มากขึ้นครับ จะสังเกตว่าเวลาเขาจัดกระดูกหรืออะไรเนี่ย จะให้คนไข้ถอนหายใจออกหมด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  ร่างกายเรามันจะไม่เกร็งเราจะไม่ตึงเกินไป เราก็จะจัดกระดูกได้ง่ายขึ้น พอได้ไหมครับพอได้เนาะ ปึ๊บ โอเค พอได้นะกี่ท่าละสี่ไหม โอเคต่อไปอย่างนี้นะครับเอามือนะสอดงี้ แล้วก็บิดไปทางด้านข้าง ก้มแล้วก็ก้มคอลง จะตึงที่บริเวณสะบักตรงนี้นะครับเอาใหม่นะมือขวา ซ้อนมาศอกนี้แล้วก็ บิดไปทางด้าน ซ้ายก้มคอลงมันจะตึงมากขึ้นนะครับ แบบนี้ พอได้ไหมครับ ค้างไว้ห้าวินาทีแล้วผ่อนกลับมา ดูอีกทีนะแบบนี้แบบนี้ไขว้กันธรรมดาใครทำได้ก็แสดงว่าไหล่โอเค ไม่ติดมาก จะตึงที่บริเวณสะบักนะครับบิดลำตัวแล้วจะตึงสะบักตรงนี้มากเลยนะ ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ความยืดหยุ่นเนี่ยมันเป็นการฝึกเนาะค่อยๆทำจริงๆก็ยืดหยุ่นดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะดีนะมันจะต้องเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยดังนั้นเราต้องทำบ่อยๆนะครับถ้าเราทำได้ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็แข็งแรงด้วยมั่นคงด้วยไม่เซไม่โยกไม่เยกอะไรเงี้ย แสดงว่าเราก็ใช้ได้ นะโอกาสที่เราจะเจ็บจะปวดมันก็น้อย นะครับ เหมือนแบบร่างกายมันฟิตมาก แบบนี้ พอได้ไหม พอได้ไหมห้าท่าแล้วนะครับห้าท่าแล้วท่าสุดท้ายอีกสักท่าหนึ่งก็เป็นท่านี้เลยนะครับแล้วก็ยืดอก หายใจเข้าลึกหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยืดอย่างนี้มันจะยืดที่บริเวณหน้าอกนะครับยกสูงได้ยิ่งดีนะครับ แบบนี้นะครับ ยืด พวกนี้มันจะยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าอกตรงนี้ด้วย ก็จะช่วยที่ การที่เราแบบ re-correct posture เหมือน ให้ตัวเราตรงมากขึ้นนะครับไม่ไหลห่ออย่างเงี้ยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันยืด ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหมครับพอได้ไหมสำหรับวิธีการออกกำลังกายแบบใช้เสื่อแล้วก็ผนังบ้างบางส่วนนะครับอีกนิดนึงก็จะใช้ ใช้การนั่งพิงผนังตรงๆแบบนี้เป็นการฝึกให้เราไม่นั่ง ไหล่ห่อคอยื่นแบบนี้พยายาม ให้หลังชิดกับผนังแล้วก็ตัวชิดนะครับ ศีรษะชิด นะฮะมือวางประสานข้างๆค่อยๆสไลด์เพื่อฝึกกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบักแล้วก็หน้าอก ขึ้นลงสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสัก สามถึงห้า เซต พอได้ไหมครับแบบนี้เรื่อยๆเป็นท่าที่ต้องทำเป็นท่าที่เขาทำวิจัยมาแล้วบอกว่าท่าพวกนี้ช่วยอาการปวดกลางหลัง หรือว่าไหล่ห่อคอยื่นพวกนี้ได้ดีเลย โอเคไหมครับอ่าประมาณนี้ครับฝาก งง
มันมันหยุดไป
โอเค ใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แนะนำเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวคอนเทนต์ที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปหรือมาไลฟ์สอนให้ทุกท่านนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ที่ inbox อ่า Facebook ที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับหรือว่า ไลน์ ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนใครที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับหรือว่าอยากจะปรึกษา ออนไลน์นะมีบริการเป็น telemedicine ด้วยนะครับตัวนี้จะมีค่าใช้จ่ายก็ inbox เข้ามาถามวิธีการ ปรึกษาได้ทางออนไลน์นะครับส่วนถ้าใครที่อยากจะรับบริการรักษาทางกายภาพบำบัดที่บ้านเรามีทีมนักกายภาพบำบัดให้บริการที่บ้านด้วยนะครับยิ่งในเคสที่เป็นอัมพาตหรืออ่อนแรงที่ไม่สามารถมาที่คลินิกได้รวมถึงเคสที่เป็นอาการปวดช่วงเนี้ยที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยไม่อยากจะมาคลินิกก็มีทีมนักกายภาพที่เรารับวัคซีนแล้วนะครับป้องกันแล้วก็สามารถสอบถามได้นะครับทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะแล้วก็ทางอุบลราชธานีนี่ก็มีคนไข้กลุ่ม ผู้ป่วยสโตรกเนาะหลอดเลือดสมองพวกนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเรามีบริการให้ครับโอเคมีคำถามไหมครับ
ท่าที่สอนวันนี้มันจะมีบางท่าที่แบบท่าแรกๆนี่ยืนทำพอได้ไหมคะ
ได้หมดเลยนั่งทำก็ได้นั่งเก้าอี้ ตัวนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะช่วยได้เนาะการบิดการยืดควรจะทำบ่อยๆนะวันหนึ่งทำเช้ากับเย็นก็ยังดีครับช่วงกลางวันเราทำงานนานๆเนี่ยช่วงเย็นควรจะต้องทำเพราะว่าพอกลางวันเราทำงานเยอะๆมันก็ยิ่งตึงพอเรากลับมาช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบนี้แล้วเรากลับไปนอนเลยบางทีกล้ามเนื้อที่มันตึงๆเนี่ยยิ่งตึงมากๆก็ยิ่งทำให้ปวดอย่างที่บอกพอกล้ามเนื้อมันเกร็งเป็นก้อนก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่ได้กลางคืนนอนมาระบมทั้งคืนเลยอย่างนี้ก็มีนะครับโอเคสำหรับใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ดีหรือว่าใครที่ เป็นมากๆนะครับถึงทำแล้วกลับไปก็ยังปวดอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ทำกายภาพบำบัดควบคู่ไปด้วยก็จะดีนะครับก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่คลินิกได้เดี๋ยวจะมีบริการให้โอเคนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.